Skin M4 โคตรสวย สุ่ม2ทีได้เลย <laughs> มันจะเกินไปละ โอ้โหโคตรสวยเลยว่ะแต่ทุกคนไม่เชื่อก็ดูเลยนะตอนแรกผมกะจะสุ่มเล่นๆนะเนี่ย <laughs> มันฟลุกได้เฉยนะ อันนี้นะในตู้ Diamond Royale นะทุกคนดูดิ2ครั้งอะ ซื้อบัตรแค่ไม่ได้ซื้อนะบัตรฟรีได้มี5ใบตอนนี้เหลือ3ใบฮะ M4A1 แมวทมิฬโหไอ้บ้าโคตรสวย <laughs> แม่นยำ2ครับเคลื่อนที่1แล้วก็ลด reload นะ ก็ปืนที่มีแม่นยำ2ผมก็มีแล้วนะก็คือ M4 สีชมพูนะทุกคน แต่ผมว่า M4 สีชมพูนี่มันเป็นบวก damage 1ด้วยนะทุกคน อันนี้นะแม่นยำ1แล้ว damage 1นะ ส่วน M4 นี่ก็จะเป็น สีแดงนี่แม่นยำ2อะ reload 1ผมว่าลองเล่นสีแดงดีกว่ามันน่าจะเหมาะกับนักรบสปาร์ตันดีนะ <laughs> วันนี้แต่งตัวเป็นนักรบสปาร์ตัน ดูดิ โคตรเหมาะ
Don't believe Shiro.
สีแดงแรงฤทธิ์ เรามาลองดูว่าใครหัวจะ
When it comes to the Garcias,
แตกบ้าง
I'm the good.
<laughs> โอ้ดิโคตรเท่โคตรเข้ากันเลย มาหาใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะป่ะเราไปเจอกันในคลิปดีกว่าครับทุกคน Let's go เท่สุดๆไปเลย ไม่พูดอะไรมากฮะลงบอกคนเหมือนเดิม <laughs> เพิ่มแสงนิดนึงครับมันมืดเกินไป ไม่มีตัวลงกับเราปะเนี่ยน่าจะไม่มีนะ โห AN เอามาให้กูทำ อะไรวะเนี่ย <laughs> กูไม่อยากเล่น M4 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 ไปไหน M4 M4 อุ้ยมีเสียงคนเหรอเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะขอหาปืนยิงใกล้ก่อนนะ มีแค่ AN น่ะน่าจะยิงใครไม่ตาย อุ้ยพลาฟอร์มกับ AN มันทั้งคู่เลยว่ะ <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย เพื่อนเดาแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเดาจริงด้วยกูไม่ได้แช่งนะเนี่ย ต้องรีบไปช่วยมึงเอ้ย เอ้ยมาดิ มาดิหมดตี้แล้วป่ะเนี่ยหมดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมีตัวมาป่ะเอ้ยมา ยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกู <laughs> โดนกูกั้นไอ้วอลเลย เอาผีกระสือ เอ้ยมาดิ2-1อ่ะได้หมดอ่ะ <laughs> 4-1ก็ได้เนี่ยแต่ผมขออยู่ฝั่ง4คนนะ <laughs> ไม่ใช่อยู่ฝั่งคนเดียว โอเคฮะเล่นบิซันดีกว่าครับทุกคน บิซันไปก่อนนะ เล่นบิซันกับพาราฟอร์มนะตอนนี้หา M4 ยังไม่เจอเลยอะ โอ้ยเอาไงดีจัด P90 ดีกว่าฮะ ปืนยิงใกล้ที่ยิงไกลได้นิดหน่อยนะหากใครที่อยากดูปืนยิงใกล้ยิงไกลได้นิดหน่อยก็กดไลค์คลิปนี้สัก10 ไลค์นะกันนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป EP 2นะปืนยิงใกล้ที่ยิงไกลได้นิดหน่อย <laughs> เรามาดูกันนะปืนที่มันจะยิงใกล้กับ ยิงใกล้ได้ยิงไกลได้นิดหน่อยนะมันจะเป็นปืนอะไรนะ เอาละครับน่าจะหมดละตอนนี้ผมหา M4 ยังไม่เจอเลยเนี่ย หาโคตรยากเลย เอาไงดีต้องซื้อ เหรียญอัปเกรดเลยติดตัวแล้วมั้งเนี่ยดูทรง น่าจะไม่มีแล้วครับเมืองนี้โอ้โหบิซันเจอแล้ว2กระบอกนะ โอเคผมไปซื้อชิปอัปเกรดเก็บไว้กับตัวดีกว่าครับทุกคน ถ้าเจอแล้วจะไม่ต้องไปซื้อแล้วนะ โอเคซื้อมาได้1อันครับ ถ้ามีเสียงรถตัดหญ้าก็ <laughs> ไม่รู้ด้วยนะมันมีคนเขาตัดหญ้านะ ตอนนี้ก็พูดเสียงดังนะครับทุกคนมาอยู่หอพักแล้วนะไม่ได้อยู่บ้านแล้วทุกคน อาจจะไม่ได้พูดเสียงดังมากนะครับ มานะตอนนี้เรามาถึงเมืองประตูวาร์ปแล้วนะหรือว่าเมืองอุ๊ยมีตัว หัวแตก ว่าอยู่ใครมานั่งแถวนี้ <laughs> มานั่งถ่ายหนังกับพ่อหนุ่ม เอามีตัว เอาละครับ ขอเก็บของก่อนนะ M4 มีไหมไม่มี M4 ครับทุกคน มีซองยาวกับ ปืนอะไรวะลืมดูไปเลยน่าจะอาร์คนะ AUG อุ๊ยนู่นเนี่ยตัวหนึ่ง หัวโผล่ได้หนึ่งก็ไม่ยอมนะ แบบนี้ต้องเจอพลาฟอร์มฮะ นักรบสปาร์ตันไม่เคยยอมใครอยู่แล้ว <laughs> ไม่เคยยอมใครอยู่แล้ว เอาระเบิดง้างระเบิดเดี๋ยวนะ ปิ้ว ปังอุ้ยไม่ตาย ไปไหนแล้ววะเนี่ยอยู่นี่ไงอยู่หน้าอยู่หลังไอ้บอ มึงเตรียมตัวโดนกูชาร์จ โอ้โหเอ้ามันหาย เฮ้ยผีหลอก <laughs> โดนผีหลอกมั้งดิกู ไอเวน นักรบสปาร์ตันโดนผีหลอก <laughs> โอ้โห มันไวจังวะเนี่ย เฮ้ย มันหนีไวจังวะ โอ้โหสุดยอดไปเลยตัวนี้หนีโคตรไวผีหลอกเลยกู เอ้ามันตาย ผี <laughs> หลอกจริงด้วย มันโดนเพื่อนยิงตายแล้วนี่เองว่าอยู่ทำไมเพื่อนเขาไม่มาชาร์จเลย โห M4 กูยังหาไม่เจอเลยนะ อย่าบอกประตูวาร์ปก็ไม่มีนะ ผมมองแต่ไกลสีเหลืองนึกว่าเป็นปืน M4 ที่ไหนได้ปืนคา <laughs> ใครเป็นเหมือนผมไหม เห็นอยู่ใกล้ๆไอ้สีแดงอ่ะนึกว่า M4 กับ MP5 นะมาถึงปุ๊บเป็นคาเฉยนะ ปวดหัวเลย <laughs> เห็นอยู่ใกล้ๆสีแดงนะ อุตส่าห์วิ่งแทบเป็นแทบตายวิ่งขาแทบฉีกอะมาถึงเป็นคาเฉย โหไม่เจอ ว่ะทุกคนเอาไงดีเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเนี่ย หาโคตรยากเลย โอ้โหเมืองนี้ก็ไม่มีหรอ อุ้ย M4 มันหายากขนาดนี้เลยเหรอวะ บางเกมผมเจอ M4 โคตรง่ายเมืองหนึ่งมีตั้ง 3-4 กระบอกอ่ะ โอ้โหไม่เจอเลยครับ แต่ละกู ฆ่าไป2ตัวแล้ว M4 ยังไม่เจอเลยนี่ไงสีเหลืองใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยโอเคเจอมึงสักที เจอยากเจอเย็นนะมึงอ่ะยิงนัก <laughs> โอเค ขอซื้อ แม็กลั่นไวดีกว่าครับทุกคน มันมีไม่ครบมันก็เหมือนกับว่ามันขาดอะไรไปนะมันต้องมีติดไม้ติดตัวตลอดเลย ซื้อเหรียญล่าด้วยครับอยู่บนฟ้าเลยอยู่ตรงเบอร์3นะทุกคน มึงเตรียมตัวเดิน M4 กูหลอย <laughs> มึงเจอกูเนี่ย ไอ้เวน กูมาแล้วกูมาแล้วอยู่ไหน อยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนยิงมาว่ะ เฮ้ย ผีหลอก <laughs> หัวกูแตกเลยอีเวน ไม่อยู่ไหนวะ เพื่อนเขาก็ไม่มาด้วยนะ ทำไมผมหาไม่เจอวะ อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่บนป้ายโอ้โหว่าอยู่กูหามันไม่เจอ มึงเตรียมตัวเจอกูแน่เดี๋ยวกูลงมามึงเจอกู <laughs> ไอ้เวน มันลงมาตัวเดียวโคตรห้าวเลยว่ะ จัดมาไหนเพื่อนเฮ้ยมาดิ 2-1 นั่นน่ะ เอาดิอุ้ยโอ้โหโดนตัวยิงไกลยิงมาว่ะ เอาดิเจอกรอบหัวมังกรกูเปล่า หัวมังกรก็ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
เลยอะเพื่อนอะไปชุบเลยไปชุบเลย
<laughs> เด็กแล้วเนี่ย
เพื่อนไปชุบเลยเพื่อน
เด็กแล้วเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเป็น
ไม่ชุบเลย
คน เด็กที่มันโตหน่อยนะอันนี้มันเด็ก
ไปชุบเลย
เด็กกระโปรง <laughs> โอเค
เบอร์ 2
ชุบแล้วฮะ
มันชุบได้หมดแล้ว
มา เก็บศพเดิมครับทุกคน
ออกไม่ชุบได้
ไม่รู้ M4 โดนโดไปแล้วยัง ถ้าโดนขโมยไปกูต้องไปหาใหม่มั้งเนี่ย ไอ้ตี้บนป้ายมันหนีหรือยังวะมันน่าจะโดนวงบีบแล้วก็หนีแล้วนะ โอ้โหวงบีบมาแล้วมันน่าจะหนีแล้วฮะ
อุ้ยเจอตัวหนึ่ง
โอ้ตายแล้วกู โอ้โหมาดูกล่องศพตัวเองกันดีกว่าน่าจะตรงนี้หรือเปล่านะ เฮ้ย ทำไมปืนมันไม่ใช่วะบิสั้นไม่มีนะน่าจะกล่องนี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยยังมันยังอยู่ คนยังอยู่ครับดูว่าของยังอยู่อยู่ไหม อ๋อใช่ไหม มันคุ้นๆมันคุ้นๆ โอเคฮะ M4 ยังอยู่โอ้โหกูนึกว่ามันหายไปซะละ มาจับพีก็10ต่อครับ น่าจะเป็นตี้ข้างหน้าเราเนี่ยที่มันยิงผมหัวแตก นั่นรถสปาร์ตันหมวกเหล็กโคตรแข็งแกร่งอ่ะสงสัยมันน่าจะยิงเข้าดวงตา มือปืนนี่แม่นเป็นพิเศษเลย <laughs> ถ้ามันยิงหัวหมวกสปาร์ตันไม่น่าแตกอ่ะ เพราะมันแข็งแกร่งมากเลยนะ มึงใช่ไหมยิงกูเมื่อกี้อ่ะมาดิเพื่อนมึงไปไหนหมด โอ้ย ที่ตอนนี้หนีหางจุดโตดตอนยิงกูนี่เนาะสามกูเลยอีเวน ยิงกูตายแบบ <laughs> ตกใจด้วยเวน ข้างหน้ามีครับน่าจะเพื่อนมันนะ เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนเอาลุมเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า เมื่อกี้ดูในโดรนมันฝั่งนี้มันกับจะมีตัวหรือเปล่าเนี่ย ไปไหนละ มันไปไหนละ มันหนีโคตรไวเลยว่ะ ไปไหนของมึงวะ ไปไหนแล้วมั้งเนี่ย
อย่ามาจ่อย
เจอตัวแล้วจะไปบู
ฮะ
ไหน
อย่าบู
ไอเวน
ไหน
โอ้
เอ้ย
ยอย่าบีบ
<laughs> ไอวัยรุ่นฟันน้ำนมจะบวกว่ะทุกคนมันต้องเดินตามตูนไปละ
โอ้ยอย่า
ลายดัง
ไอเวนเพื่อนเอาเรื่องว่ะ
โอ้จะไล่ทำไม
วัยรุ่นฟันน้ำนมเลือดมันร้อนมาผมต้องไปตามตูดไปเนี่ย
โอ้เจอคนเจอคน
มา
อะไรดังไง
ไปเจอค
<laughs> เจอคน
น
เจอคน
ไอ้ต่อยอ่ะ
เจอคน ลาได้ตัวหนึ่งครับ
ต่อยเดี๋ยวมันก็โดนยิง
ไปโดนล้านหลายคิวแล้ว
ฮะ
ไปโดนล้านหลายคิวแล้วเนี่ย
เอาไฟยิงลูกเขาอ่ะ
ขอโทษได้ไหมล่ะไม่ได้ตั้งใจล้านอะเมื่อกี้
ยิงไม่ถึง ไอ้เอาเมืองเนี่ยแกล้งตลอดเลย
แค่
<laughs> อุ้ยเด็กสมัยนี้อารมณ์ร้อนจังวะเนี่ย
เหมือนอะ
<laughs> อุ้ยใครดาวเนี่ย
อย่า
เบอร์สี่ตายตอนไหนวะเนี่ย
หมิ่น
ลืมดูไปเลย
เหม็นไพ่กันแหละ
เบอร์สี่ออกแล้วไปแล้วนี่หว่า
ไพ่ก็เหม็นผ้า
มันตายตอนไหนวะเบอร์สี่
ซักก็ไม่ซักเหม็นก็เหม็น
<laughs> เขาคุยเล่นกับพ่อเขาปะเนี่ย อุ้ยบงบีมาเมืองเก่าแล้วนะครับบ่อโคลน โอ้แบบนี้เราต้องแชมป์แล้วเปล่านรกสปาร์ตันโคตรโหดเอ้ามีตัว อยู่หลังหิน มึงต้องกินผักให้เยอะนะผักเขียวอ่ะมึงตามจะได้ดีๆอย่างนรกสปาร์ตันอย่างกู <laughs> มึงหลบอย่างหินหลังหินกูยังเห็นมึงเลย มึงไม่เห็นกูได้ไง แต่ผมต้องระวังหลังดีๆนะเผื่อจะมีตัวแจมหลัง นรกสปาร์ตันหลังไม่มีเกาะนะมีแต่ข้างหน้าที่มีเกาะ <laughs> โอ้ยเหลือ10 คนครับ ไอ้เบอร์3มันตึงจังวะเนี่ย โอ้โหไม่ตายมันกังเอ้ยดาวสักทีโอ้โห กูนึกว่ามึงไม่ตายซะละ เบอร์3โคตรตึงอ่ะเอาเรื่องนะเขาได้กี่คิวแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวมาดูท้ายคลิปมันได้กี่คิวอ่ะ เอาเรื่องมากนะเบอร์3อ่ะ มาแล้วฮะบ่อโคนั่นจะเต็มอ่ะนั่นไงมันยิงเพื่อนผมละ เฮ้ยมันยิงวัยรุ่นเลือดร้อนว่ะ วัยรุ่นฟันน้ำนมกู จะตายมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะเผื่อฝั่งน้องเขาจะมีตัว อันนี้ผมไม่ได้ล้านะผมแค่มาช่วย <laughs> เดี๋ยวน้องก็บ่นอีก เฮ้ยเบอร์3มันเอาเรื่องว่ะ โหเบอร์3ตัวแบกของจริง เขามีตัววิ่งไปละเดี๋ยวผมรอหน่วยกล้าตายเข้าไปก่อนนะครับ เอาละฮะเบอร์2วิ่งดุมๆละ <laughs> เบอร์2วิ่งดุมๆละ เราดูซิว่ามันจะมีตัวเยอะแค่ไหนเอาโดนคนยิงครับ เราเข้าบ้านไปก่อนนะมีตัวเยอะไหม โอ้เต็มแล้ว <laughs> กูต้องไปช่วยแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหดาวแล้วด้วย ไอเวน เอาไงดีเนี่ย โอ้โหมึงไปไหนกันหมดมึงยิงเพื่อนกูเหรอ เอานรกสปาร์ตันหัวติดหัวติดตัวสูงไปหน่อยนะติดหงอนไก่ <laughs> เอานั่งทำอะไรนั่งเก็บของซ้ำซ้ำอุ้ยโดน AK ยิงครับ โดน AK ยิงขา มาดิ AK มันก็ขึ้นมาดิ เจอ M4 ทมินกูหน่อยเปล่าแมวทมินอ่ะแมวแดงเลยนะ <laughs> แมวทมินอ่ะ มาดิ
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันยิงเยอะมากเลยนะเสียงปืนอ่ะแต่มันเงียบไปเลยว่ะ มาละตัว AK เจอกับ P90 หน่อยไหม ไม่ไหนละ โดดอยู่ข้างนอกนี่ว่ะ มันโดดแล้วของมันว่ะ จะเอ๋อันนี้ไง ยิงขู่ไปหนึ่งนัดครับ โอ้โหมึงรีบออกมาเหอะกูจะยิงมึงละรีบบอกเอ้ามึงได้
หน่อย
อุ้ยเดี๋ยว อีเวนเกือบตายทั้งคู่เลยมั้งกู อุ้ยใครจ่อยไอ้บอกกู
ตบหน่อ
อุ้ยเดี๋ยว
ย
โอ้โหกูเกือบตาย
ตบหน่อย ยกก่อนค่อยยิง
<laughs> อุ้ย อุ้ยดีเพื่อนเขายิงช่วยอีเวนกูเกือบตาย
ยกก่อนค่อยยิง
ชุบก่อนค่อย
ดูคิวไปกี่คิวแล้วเบอร์32 13คิว
<laughs> ว่าอยู่เบอร์2เบอร์3โคตรแบกเลย
ก็ไม่ให้ยิงแล้ว
ใจเย็นใจเย็น <laughs> น้องเขาหัวร้อนแล้ว
ก็เหมือนอ้วนเกินไป
มาดิผมจะเก็บแป้งทั้งหมดเลยถ้าเบอร์ 3 ไม่มานะ
เหมือนอ้วนเกินไปก็เลยมาให้เมน
น้องสปาร์ตัน3ในตัวหนึ่งครับ มาดิ
โห13 คิว
มาดิมาดิ หัวแตกไม่เห็นเนาะไม่เห็นเนาะ
สองสองตอนนี
ไม่เห็นกูเหรอไม่เห็นกูเหรอเอ้า
้
นั่งชุบกันนั่งชุบกันมาดิอะไรชุบชุบกันชุบกัน
เรียบร้อย
รีบชุบรีบชุบเร็วๆรีบชุบเร็ว
ได้สองสอง
ยิงแบบหัวเน้นๆเน้นล็อกเป้า
สองแล้ว
<laughs> ล็อกเป้าหัวเน้นๆโอ้โหตายไปดิอีเวนเอ้ยน้ำสปาร์ตันโคตรโหดอะ
โอ้
โอ้โหเท่ขนาดนี้ดูดิ เท่แบบหล่อเฟี้ยวเนื้ออุลตร้าแมน <laughs> โคตรเท่ แล้วมาดูกันนะว่าผมได้กี่คิว
M70 จะ300แต้มแล้ว
โอเคบวก75ฮะชนะ2ตาติดต่อกัน